อ่ะไปเที่ยวกันใครเหนื่อย
อยากไปวะแม่
นั่นนะนะ
เออ
แม่มึงเหรอเนี่ย
แม่
อ่า ก็ได้ปล่อยไปสักวัน ครับสวัสดีครับ
อะไรเนี่ย
เออ
รับไง
บอกทางเราทำมารับ
โอ้แม่งโตเป็นควายขนาดนี้แม่มาลาบอีกอ่ะ
โอ้ย พูดเป็นไร
ไม่ยุ่ง ผมบอกกี่ทีแล้วใช่ไหมผมกลับบ้านเองได้อะแม่มารับทำไมอ่ะผมอายเพื่อนเข้าใจปะ
ไม่ไม่รู้ขอโทษ
ขอโทษเหรอ ผมบอกแม่กี่ครั้งแล้วฮะทำไมแม่ไม่จำอ่ะผมอายเพื่อนเข้าใจปะหรือแม่อยากให้ผมอายฮะอยากให้อายใช่ปะอะไรวะ เฮ้ยแกแกแก วันนี้แม่แม่เราบอกว่าต่อไปเนี้ยเรากลับบ้านเองได้แล้ว
โอ้ยเรื่องแค่นี้เองคนเขากลับบ้านกันตั้งนานแล้วเหลือแกอยู่คนเดียวเนี่ย เอ้ย ไหวอ่ะ ไม่ไหว
โตขนาดนี้
ไปเที่ยวเปล่า
ไปปะล่ะ
ไปป่ะ
เออไปไป
ชิวชิว
โอเค
เวลาไหนแอบไปเจอเขาเมื่อฉันเผลอเหนื่อยไหมเธอต้องทำอย่างนั้นอยากไปกับเขาแต่ดันมีฉันใช่ไหม ที่เธอเกรงใจ ไม่ต้องขอ ฉันก็จะทำให้ไม่ขอ ฉันก็จะไป ให้จะทิ้งให้เธอ อยู่กับเขาอย่างที่ต้องการไม่ต้องขอ ฉันก็จะยอมให้เธอรักเขาก็เข้าใจ ได้จะยากอะไร
เอาเว้ยฉลองให้ลูกกลับบ้านเองได้เว้ย
โอ้ย
แม่โตไงกว่าจะกลับได้
คนอื่นเขาฉลองกันตั้งนานแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยมึงวันนี้ได้ไหมเนี่ย
มาถ่ายรูปกันหน่อยถ่ายรูปกลุ่มถ่ายรูปกลุ่มมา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 
ไปถ่ายรูปถ่ายรูป
มาเร็วตะวันเข้ามา
โอ้โห
หนึ่ง หนึ่งสองสาม
หนึ่ง เห็นไหมเนี่ย
โอเคสวยมาก
ลูกเดี๋ยวก่อนลูก
อะไรแม่
วันนี้กินอะไรก่อนไหม
ไม่เอาไม่หิวผมจะไปโรงเรียน
กินก่อนนะจะได้มีแรงถ่ายละคร
โอ้แม่จะมายุ่งอะไรผมหนาเนี่ยโอ้โตแล้วรำคาญ
แล้ววันนี้จะกินกลับมากินข้าวกับแม่ไหมอ่ะ
กินกับแม่กินเมื่อไหร่ก็ได้แม่ ไรหนาเนี่ยไปโรงเรียน วันนี้ ไปไหนดี
แหมพอแม่ไปก็ไม่ทุกวันเลยนะ
โอ้ยไม่คิดจะอยู่บ้านกับแม่บ้างไง
โอ้ย
แต่ก่อนเป็นลูกแง่ไม่ใช่เหรอ
โอ้ย
แม่มากแล้วเกินไป
ไป
ไปไหนอะ
ไปไหนก็ไปปะปะปะ ปะปะ
แต่ตั้งแต่แม่ปล่อยไปเที่ยวใหญ่เลยนะมึง
เฮ้ยไม่คิดจะกลับบ้านอยู่กับแม่บ้างเลยวะ
เออ ไม่กลัวแม่มึงคิดถึงเหรอวะ
แล้วแม่งอยู่คนเดียวเนี่ยนะ
โอ้โหยี่เลว
อีอีเลวอีลูกอีลูก
ลูกทรพี
ไม่กล้าพูดกลัวโดนตัดคะแนนไง
เป็นไรเพื่อนว่างๆกลับไปหาแม่มึงดิ เพื่อนเช็ด อ่ะแล้วกลับกี่โมงวันเนี้ย
แกแกนั่นไงแม่ทูบอ่ะที่ชอบซื้อกับข้าวไปทำให้ทูบกินแต่ทูบไม่เคยสนใจ
อ๋อคนนี้เหรอที่เขาบอกกันอ่ะ โอ้สงสารเจ๊แกเนาะ
แกแกดูดิดูทูบทำกับแม่ดิ
เออ มีอยู่สองคนแม่ลูกหรือยัง ตัวเลว เออเออกลับบ้านไปหาลูกแล้วเหรอปะ
อ้าวแม่ ทำไมตรงนี้น่ะ หัวทอดไฟไฟไปด้วย พ่อหนูเจอกันนะ มา นอน แม่ นี่ไง แม่เอ้ยแม่ แม่เป็นไฟเนี่ยกินดิ เฮ้ยแม่ แม่ แม่ ตื่นดิแม่เป็นไรเนี่ย แม่
ฉัน
ผมบอกกี่ทีแล้วใช่ไหมผมกลับบ้านเองได้อะแม่มาแล้วทำไมอ่ะ
ดีใจที่มีเธอ ฉันดีใจที่เจอเธอ
อายเพื่อนเข้าใจปะหรือแม่อยากให้ผมอายฮะอยากให้อายใช่ปะ
เธอคือกำลังใจเดียวที่มีไม่ว่านาทีไหนไหน
อะไรวะ
ฉันดีใจที่มีเธอ แม้จะต้องพบ
กินก่อนนะจะได้มีแฮงถ่ายละคร
อะไร
หนาเนี่ยโอ้โตแล้ว
ฉันก็รู้และฉันอุ่นใจ
กินกับแม่กินเมื่อไหร่ก็ได้แม่
ว่าฉันนั้นจะมีเธออยู่
แม่
ตรงนี้
แม่
แต่ยิ่งชีวิตยิ่งผ่านยิ่งได้พบยิ่งเจอกลับทำให้ฉันยิ่งคิดแน่ใจ ฉันดีใจที่มีเธอ ฉันดีใจที่เจอเธอ เธอคือกำลังใจเดียวที่มีไม่ว่านาทีไหนไหน ฉันดีใจที่มีเธอ แม้จะไม่เหลือใครใคร ฉันก็รู้และฉันอุ่นใจ ว่าฉันนั้นจะมีเธออยู่ตรงนี้ ฉันก็รู้และฉันอุ่นใจ ว่าฉันนั้นจะมีเธออยู่กับฉัน